สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Revo นะครับรุ่น Rocco ตัว Minor Change นะครับตอนนี้ Rocco มันมีตัว Minor Change แล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ทราบนะครับผมก็บอกเลยนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อรุ่นที่2นะครับของตัว Rocco นะครับเป็นตัวแต่งนะครับที่มากับ Toyota Hilux Revo นะครับถ้าเป็นตัวแรกเวอร์ชัน1นะครับจะไม่มีหน้าเงานะครับแล้วก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับจะเป็นก้านดำหมดเลยนะครับขอบ18เหมือนกันตัวนี้จะเป็นตัว minor นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อกัน ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ18กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่30นะครับออฟเซ็ต30นะครับ สวยงาม นะครับชัดเจนนะครับ ล้อตัวนี้นะครับถ้าเป็นยางเดิมของเขานะครับจะเป็นซีรีส์265 60 18นะครับเป็น Dunlop Grandtec นะครับเป็นตัวถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็น AT 20นะครับเป็นตัวหนังสือสีขาว นะครับเรามีบริการหมดเลยนะครับมีทุกอย่างนะครับอยากเปลี่ยนยางเปลี่ยนยี่ห้อได้หมดนะครับตอนนี้มีจัดโปรพร้อมยางใหม่ราคาไม่แพงด้วย นะครับถูกกว่ากันนะครับถ้าสนใจทักมาได้นะตัวนี้นะครับเป็นสเปค6รูมาตรฐานเลยนะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Toyota 6รูได้ทุกคันนะครับเพราะ Toyota ตอนนี้มี6รูระบบเดียวนะครับเอาไปใส่ได้นะครับยกเว้นตัวใหม่เท่านั้นที่เป็น Majesty นะครับกับคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ที่เป็น6รูต่างหากนะครับนอกนั้นยังเป็นมาตรฐานเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2นะครับบางขุนเทียนนะร้านเราจำหน่ายล้อเดิมแท้ติดรถตรงรุ่นนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าคุณหารุ่นไหนลายไหนนะครับเราแทบจะมีหมดนะครับอันนี้ผมแอบกระซิบเลยนะขนาดเต็นท์รถยังมาซื้อเลยนะครับเวลาเขาจะทำรถขายนะครับก็ต้องมาหาที่นี่แหละนะครับทักมาได้นะยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อสินค้าเรานะครับในราคาถูกหรือแพงผมบริการเท่ากัน นะครับก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ